สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง parisara vlog ค่ะ วันนี้จะมาเม้าท์มอยถึงจุดแตกต่างระหว่างซีรีส์กับนิยาย เรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง ในซีรีส์นี่คือมันหยดมากค่ะ นางเอกคือสวยมากฉลาดมากพระเอกก็คือตามทันอุ้ยดีงามไปหมด ส่วนตัวร้ายนี่ก็คือใช่ย่อยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยสดใสใช่ปะแต่ข้างหลังนี่คือมือกำมีดคมกริบไว้อยู่นะคะ อย่าได้เผลอเชียว ไปดูมาตอนนี้ก็ดูถึง EP ที่ 7 แล้วค่ะกำลังสงสัยว่านางเอกอะทำไมเล่นได้ร้ายจังเลยอะเธอ คือแบบมีหยุ่มหัวชาวบ้านด้วยอะดีอะชอบเลยอะทีนี้กลับมาที่จุดแตกต่างค่ะ จุดแตกต่างที่ 1 เลยอย่างที่ทุกคนได้รับชมกันไปในซีรีส์นะ เราจะได้เห็นว่านางเอกอาจจะต้องดิ้นรนเอาตัวรอดใช้ชีวิตในชนบทในวัยเด็กเนาะที่เขาเติบโตขึ้นมา จนกระทั่งนางเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางกลับมายังเมืองหลวง กลับมาที่บ้านตระกูลหลักของนาง แต่ที่จริงแล้วอ่ะในนิยายอ่ะไม่ได้มีแบบนี้เลยนะคะ ในนิยายอ่ะเปิดตัวมาถึงวันแต่งงานของนางเอกค่ะ นางเอกเนี่ยคือกำลังนั่งรออยู่ที่ขอบเตียงใส่ชุดสีแดงมีผ้าคลุมสีแดงนะคะกำลังนั่งรอชายในดวงใจหรือสามีของตัวเองเนี่ยมาเปิดผ้าคลุมผ้าในนิยายบรรยายว่าชายในดวงใจของนางเอกคนนั้นน่ะชื่อว่าเว่ยหลู่เฟิงค่ะดำรงตำแหน่งเป็นถึงซื่อจื่อเพราะว่าเป็นบุตรชายของท่านอ๋องผู้สูงศักดิ์นะในระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งรออยู่ที่ขอบเตียงนั้นยายอวีซานเนี่ยก็คือบุกเข้ามาในห้องหอของนางเอกนั่นแหละค่ะแล้วก็เอาสุราพิษมากอกปากนางเอกแล้วก็ฆ่านางเอกตายไปอันนี้คือในส่วนของในนิยายเนาะส่วนในซีรีส์นางเอกก็คือถูกทารุณกรรมนู่นนี่นั่นในเมืองชนบทต้องเอาตัวรอดมันก็มีความเข้มข้นที่แตกต่างกันเนาะอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบเลยค่ะแต่ในส่วนตัวแล้วอ่ะคือทรายอ่ะชอบแบบแนวในซีรีส์มากกว่าเพราะเหมือนเปิดเรื่องมาก็คือเริ่มเรื่องเลยต่อมาที่จุดแตกต่างข้อที่2ค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นกันไปในซีรีส์ค่ะที่ยายอวีซานเนี่ยหรือพี่สาวต่างมารดาของนางเอกก็คือลูกสาวของยายอนุโจใช่ไหมยายอวีซานนี่คือเปิดตัวแรงมากว่าหลงรักพระเอกหึงหวงระหว่างที่นางเอกกับพระเอกเนี่ยมีโมเมนต์ร่วมกันมันไม่ได้ใช่ป่ะแต่ในความจริงแล้วค่ะในนิยายเนี่ยยายอวีซานพี่สาวต่างมารดาของนางเอกเนี่ยคือหลงรักซื่อจื่อเว่ยหลู่เฟิงค่ะและมันก็เป็นเหตุเนี่ยแหละที่ทำให้ยายอวีซานเนี่ยมาฆ่านางเอกในวันแต่งงานของนางเอกกับเว่ยหลู่เฟิงไงพอตัวเองเนี่ยอยากจะก้าวเข้ามานะคะแทนที่นางเอกในวันแต่งงานต่อมาที่จุดแตกต่างที่ 3 ค่ะ เป็นจุดแตกต่างใหญ่เลยนะคะ ในซีรีส์อย่างที่พวกเราได้เห็นกันไปก็คือ นางเอกเนี่ยต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในชนบทเนาะแล้วก็เดินทางกลับมาที่จวนหลักในเมืองหลวงตอนที่อายุ 17 ปีใช่ไหมคะในขณะที่นิยายเนี่ยค่ะนางเอกมีการย้อนเวลากลับมานะในร่างเดิมอีกครั้งค่ะตอนที่นางอายุ 13 ปี เมื่อกี้จำได้ไหมคะ ตอนเปิดตัวนิยายมาในบทแรกเลยเนาะนิยายบรรยายว่านางเอกเนี่ยอยู่ในงานแต่งงาน แล้วก็ถูกยายอวีซานพี่สาวต่างมารดาเนี่ยกรอกสุราพิษจนตัวเองตาย ตอนนั้นนั่นแหละค่ะที่เหมือนนางเอกได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือนางเนี่ยได้มีโอกาสย้อนเวลากลับไปในวัยที่ตัวเองอายุ 13 ปีอีกครั้ง เพื่อที่จะไปแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันดูไม่เป็นธรรมสำหรับเธอนะคะ ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยเนาะจากในซีรีส์อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ คือในซีรีส์ยังไม่ได้มีการย้อนเวลาหรืออะไรเลยเนาะมันเหมือนเป็นเรื่องราวที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆตามช่วงอายุของนางเอกนะคะ แถมช่วงอายุของนางเอกในซีรีส์เนี่ยยัง 17 เนาะในขณะที่ในนิยายเนี่ยนางเอกย้อนเวลากลับมาในช่วงวัย 13 ต่อมาที่จุดแตกต่างที่ 4 ค่ะ อันนี้ก็ถือว่ามีการดัดแปลงจากนิยายต้นฉบับครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะในนิยายต้นฉบับอะค่ะ นางเอกอะคือไม่มีท่านแม่แล้วนะ คือท่านแม่ของนางเอกอะเสียชีวิตไปแล้ว ต่อให้นางเอกย้อนเวลากลับมาในวัย 13อะค่ะ มันก็เป็นช่วงจังหวะพอดีที่นางเอกกำลังไว้ทุกข์ให้กับการจากไปของท่านแม่แท้ๆของนางเอก ในขณะที่ซีรีส์เนี่ยยังทำให้ท่านแม่เนี่ยมีชีวิตอยู่ค่ะ แล้วการที่มารดาแท้ๆของนางเอกยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ แม่เนี่ยก็ได้ไปมีส่วนพัวพันเรื่องราวลึกลับอะไรบางอย่างที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยชวนติดตามใช่ไหมคะต่อมาที่จุดแตกต่างที่ 5 ค่ะ จุดแตกต่างที่ 5 เนี่ยมันก็คือความสัมพันธ์แม่ลูก คือในซีรีส์อย่างที่เราเห็นกันคุณแม่คือแบบทำถึงโรคจิตถึงมาก ตกลงเธอจะรักหรือเธอจะร้ายกับลูกสาวของตัวเองคะ แต่พอเราดูไปเรื่อยๆอ่ะเราก็ได้รู้นั่นแหละว่าอ๋อท่านแม่เนี่ยอยากจะปกป้องนางเอกเนาะในซีรีส์นะคะ คือท่านแม่เนี่ยแบบอยากจะขับไล่นางเอกให้ออกไปแต่งงานกับคนอื่น ไม่อยากให้นางเอกต้องมาอยู่ในโคลนตมที่มันแบบเน่าเหม็นฟอนเฟะนี้ แน่นอนว่าจุดนี้มันจะต้องแตกต่าง เนื่องจากว่าในนิยายท่านแม่เนี่ยเสียไปแล้ว แล้วท่านแม่เนี่ยก็คือรักนางเอกมากนะ อันนี้คือในนิยายเนาะ ท่านแม่มีอะไรท่านแม่ก็ให้นางเอก ความรักความผูกพันที่นางเอกคิดถึงท่านแม่ค่ะ มันทำให้คนอ่านนิยายเนี่ยได้รับรู้ได้แหละว่าเอ้ยนางเอกเขารักแม่และแม่ก็รักเขา ตรงประเด็นความสัมพันธ์แม่ลูกเนี่ยค่ะ มันทำให้ทรายอ่ะนึกนะว่าเดี๋ยวต่อไปในซีรีส์เนี่ยน่าจะฉายออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆแหละว่าที่จริงแล้วแม่ลูกเขารักกันอ่ะพอตอน EP แรกๆอะค่ะ มันเหมือนกับแม่ไม่ได้รักนางเอกเลยใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วอะพอดูไปหลังๆมันจะเริ่มเห็นแล้วว่าที่จริงอะท่านแม่คือรักนางเอกมากอยากปกป้องนางเอก ต่อมาก็มากันที่จุดแตกต่างข้อที่ 6 ค่ะ ก็คือในนิยายนะจริงๆแล้วนางเอกอะมีน้องชายแท้ๆอยู่คนนึงค่ะ แต่ในซีรีส์ที่ทรายดูจนถึงตอนนี้คือประมาณ EP ที่ 7 แล้วอะเนาะ คือยังไม่เห็นพูดถึงน้องชายแท้ๆของนางเอกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสงสัยข้อสังเกตอันนึงก็แล้วกันค่ะ ต่อมาก็จุดแตกต่างข้อที่ 7 ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนิสัยใจคอของยายอวีซานพี่สาวต่างมารดาของนางเอกเนี่ยแหละค่ะ คือในซีรีส์ที่เราเห็นนางจะค่อนข้างเป็นคนที่เอะอะมะเทิงเนาะ คือโฉงฉางชอบใครไม่ชอบใครก็แสดงออกมาตรงๆใช่ไหมคะ แต่ก็คือมีเอามีดแทงข้างหลังบ้าง แต่คือการร้ายของยายอวีซานเนี่ยมันไม่ค่อยเนียนเนาะ เมื่อเทียบกันกับในนิยายอ่ะ เหมือนในนิยายยายอวีซานเนี่ยจะร้ายลึกกว่านี้ค่ะ คือในนิยายเนี่ยบรรยายว่ายายอวีซานเนี่ยคือสวยมาก เป็นคนที่สดใสร่าเริง ชอบพูดจาชอเลาะ มีมิตรสัมพันธ์ไมตรีดีกับจวนอื่นๆค่ะ ที่สำคัญคือนางฉลาดรู้ความมีมารยาทเนาะ พูดง่ายๆคือในนิยายอะค่ะ ยายอวีซานเนี่ยคือเหมือนซ่อนความร้ายเอาไว้ลึกกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในนิยายอะค่ะ เขาดำเนินเรื่องมาว่าแม่ของนางเอกอะเสียชีวิตไปใช่ไหม แล้วหลังจากที่แม่ของนางเอกเสียชีวิตไปอะค่ะ ยายอนุโจกับยายอวีซานอะถึงย้ายเข้ามาในจวนหลักได้ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็คือยังคงอยู่ในจวนนั้นใช่ป่ะ อันนี้คือในนิยายนะ คือนางเอกไม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ชนบทเลย มันก็เหมือนกับว่านางเอกเนี่ยเขาคุ้นเคยกับในจวนของตัวเองอยู่แล้ว และอยู่ดีๆก็มียายสองแม่ลูกเนี่ยเข้ามาใหม่ ตอนนั้นน่ะยายอนุโจกับยายอวีซานเนี่ยก็คือต้องทำตัวเหมือนแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากๆนะกับนางเอก ซึ่งจุดเนี้ยมันจะค่อนข้างแตกต่างจากในซีรีส์เนอะ เราจะเห็นว่ายายอวีซานเนี่ยชอบทำตัวข่มนางเอกใช่ไหมในซีรีส์อะค่ะ ร้ายก็ร้ายออกมาให้เห็นแบบโฉงฉางพอสมควรเลยเนาะ ต่อมาที่จุดที่ 8 ค่ะ ที่ทรายสังเกตเห็นเลยนะ เป็นจุดแตกต่างที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ นั่นก็คือในนิยายเนี่ยนางเอกเนี่ยในวัย 13 ปีอะค่ะ นางจะถูกลักพาตัวไป คือมันเหมือนมีโจรลักพาตัวนางเอก แน่นอนว่าไอ้โจรกลุ่มนั้นที่มาลักพาตัวนางเอกอะมันก็ถูกบงการโดยยายอนุโจเนี่ยแหละค่ะ นางเอกเนี่ยคือหายหน้าหายตาไปจากจวน คือไม่มีใครรู้หานางเอกอะไม่เจอเลยถึง2วัน ทีเนี้ยคนที่ไปหานางเอกเจอเนี่ยก็คือยายอนุโจอีกที่แบบสั่งคนงานไปตามหาแล้วก็เจอเบาะแสแล้วก็ช่วยนางเอกออกมา ในจุดนั้นนะคะ นางเอกเนี่ยคือซาบซึ้งในตัวอนุโจมากๆเลยเนาะว่าถึงแม้ว่าอนุโจเนี่ยจะเป็นเพียงแม่เลี้ยงใช่ไหมแต่ก็ดูเหมือนจะรักตัวนางเอกเนี่ยประหนึ่งเหมือนเป็นลูกแท้ๆ อันนี้คือในนิยายนะที่ในอดีตชาติของนางเอกคือเคยถูกอนุโจหลอกมาจนได้ค่ะ แต่สำหรับในซีรีส์มันไม่ใช่ใช่ปะคือซีรีส์อะเหมือนนางเอกเนี่ยตามทันอนุโจตลอด แล้วก็ยังไม่ได้เคยถูกโจรลักพาตัวไปด้วย มีแต่ว่านางเอกถูกส่งตัวไปที่ชนบทดิ้นรนเอาตัวรอดจนกระทั่งกลับมายังเมืองหลวงได้อีกครั้ง สุดท้ายค่ะเป็นจุดแตกต่างที่ 9 นะคะ จุดแตกต่างที่ 9 เนี่ยถือว่าเป็นความคิดเห็นของทรายล้วนๆก็แล้วกันเนาะคือเปรียบเทียบกันแล้วว่าในนิยายกับในซีรีส์นะเราก็ขอพูดถึงเรื่องในซีรีส์ก่อนนะเรียกว่าซีรีส์เนี่ยคือนางเอกประหนึ่งเป็นนางร้ายได้หยุมหัวคนนี้ทีลอบกัดคนนั้นทีวางเพลิงทีฆ่าคนทีคือแบบกำลังคิดอยู่ว่านี่นางเอกหรือว่านางร้ายเนาะคือนางเอกนี่คือ fierce มากและความเข้มข้นนี่ก็คือกระชับได้ใจความ อันนี้ก็ถือว่าชอบที่แบบเป็นรูปแบบของซีรีส์นะคะ ในขณะที่ในรูปแบบของนิยายอะค่ะ จะมีการบรรยายเรื่องราวแนะนำตัวละครมีปูมหลังของคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้เนาะถ้าให้เปรียบเทียบกันก็คือเหมือนในนิยายค่ะ เขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือในนิยายมีถึง 3 เล่มจบใช่ไหมคะ ในขณะที่ซีรีส์อะค่ะจะต้องขมวดปมยังไงก็ได้เนาะให้ทุกปมมันมารวมตัวกันภายใน 30 episode ให้ได้ ถือว่าในซีรีส์เนี่ยคือทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆ ส่วนนิยายอะค่ะ ถ้าเป็นผู้เขียนคนเดียวกันนะ คือยังไงแล้วทรายอะก็ยังวางใจที่เรื่องผลาญค่ะ ยังไงก็ยังให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ฟังจนมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขในการดูซีรีส์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ